คน คนคน
ในระหว่างปิดภาคการศึกษาที่โรงเรียนส่วนใหญ่หยุดการเรียนการสอน มันก็คือช่วงเวลาสั้นๆที่ลุงปรีชานี้จะได้มีโอกาสหยุดพักเพื่อฟื้นร่างกายนะครับ หรือว่าอีกสิ่งหนึ่งนั้นก็พอจะมีเวลาที่จะไปตรวจเช็คสุขภาพ เพื่อต่อสู้กับโรคมะเร็งร้ายที่ติดตัวลุงมาหลายสิบปีนะครับ หากแต่ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ตรงกันข้ามลุงปรีชาก็ยังคงรอนแรมพักตามศาลาร้างท้ายวัดไม่ต่างจากช่วงเปิดเทอม คืออย่างการที่ลุงออกมาพักแบบนี้มันเหมือนกับการมา
อืม อืม
รักษาไอ้อาการ
อืมอืม
โรค
คือ คือเราไม่ต้องการให้ใครเขาเห็นอาการของเรา
นั้นด้วยไหม
ไม่ต้องการให้ใครเขาเห็น
ณ วันนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ก็เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี <chuckles> มันไม่หายขาดนะ ไม่มีมะเร็งมันหายขาดได้หรอก
อืม
ไม่มี บางทีนั่งนั่งเนี่ย มันปวดซะจนน้ำตาไหลน้ำตาคลอเป้า
ครับ
มันก็ ก็ ก็ดีที่ไม่ ไม่ต้องการให้ใครเห็น ไม่ต้องการที่จะให้คนอื่นเขาต้องเป็นทุกข์ด้วย
อืม
ที่ไหนมันสงบที่ไหนมันวิเวกหรือที่ไหนที่มัน มัน มัน มันห่างไกลจากคนก็ชอบไป
ครับ ทุกอย่างแบบคนส่วนใหญ่นี่เวลาหยุดพักอะเนอะเขาก็กลับบ้านเนอะหรือกลับไปอยู่กับครอบครัว
อ่า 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 อ่า
แต่ว่าลุงเลือกที่จะมาใช้ชีวิตปลีกวิเวกอยู่เพียงลำพังแบบนี้
อ่า เคยผ่านมาแล้ว ครอบครัว
อืม
เคยผ่านมาแล้ว มัน มันไม่ใช่สุข และมันก็ไม่ใช่ทุกข์ตลอดไป มันมีเรื่องแต่ละเรื่องเข้ามาทำให้จิตใจของเรามันวุ่น วุ่น และยิ่งอย่างผมนี่ ผมเคยสร้างบาปไว้เยอะนี่ โอ้ย ถ้าอยู่กับครอบครัวแล้ว ไปเลยแทบจะบ้า
เวลาที่ลุงมาแบบนี้ขอโทษนะครับยังลูกยังครอบครัวลุงนี่รู้
อ๋อเขาไปคนละทาง เขาไปคนละทาง อีกคนนึงผูกคอตาย คนโต เพราะบาปกรรม คนที่สองผู้หญิงก็มัวสุมกับอบายมุข แล้วก็นี่คือบาปกรรม มีคนที่สามเท่านั้นเองที่มีความกตัญญู
ส่วนคนอื่นๆนี่ก็
เรียบร้อย ผมไม่โทษเขา ผมไม่โทษลูก ไม่โทษเต้า ผมโทษกรรมเวรที่ทำไว้ ผมฝากคำพูดไว้หน่อยนะ พ่อแม่คนไหนที่สร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวรมากๆ บาปกรรมนั้นมันสนองในชาตินี้จะตกมาถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงโหลน